ฮัลโหล อ่าวันนี้พวกเราจะมา รีวิวหนังสือหนึ่งเล่ม อ่าโอเคเป็นหนังสือภาษาอังกฤษ อาบีสั่งมาให้ใช่ไหมวันนี้
วันนี้มามาถึงวันนี้
เพราะว่าปีนี้นี่น้องฮูดาก็ อ่าจะจบ ชั้นอนุบาลสามใช่ไหมคะอ่าอาบีก็เลยเตรียมหลักสูตรป หนึ่งมาให้ น้องฮูดาหนึ่งเล่มวิชาภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆน้องฮูดาลูกท่านหลานใครนะครับที่กำลังที่จะต่อชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับก็มาเรียนไปพร้อมๆกับน้อง
อูดาฮานิ
ฮูดานะครับภาษาอังกฤษชั้นป หนึ่งโอเคนะครับเป็นหนังสือ Express Express English นะครับ นี่ฮูดานะหนังสือ Express English นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่มีความสามารถในการซื้อหนังสือนะครับมีความต้องการมีความอยากที่จะเรียนภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับน้องฮูดานะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับนะ ก็สามารถที่จะไปซื้อหนังสือมาได้นะหรือใครที่บอกว่าไม่เป็นไรไม่มีหนังสือก็ได้นะครับก็สามารถดูคลิปของน้องฮูดาแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกับพวกเราได้ใช่ไหมน้องฮูดา ใช่แล้วก็เดี๋ยวอาบีจะมาสอนน้องฮูดาทุกคืนเลยนะเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้แหละเป็นภาษาอังกฤษ Express English นะครับเป็นหนังสือที่
Express English
ก ลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับภาษาอังกฤษตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับคือพูดง่ายๆก็คือหนังสือเล่มนี้นี่เป็นหนังสือที่ ตรงตามตัวชี้วัดตรงตามหลักสูตรของ กระทรวงศึกษาธิการหลักสูตรแกนกลางสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษตามหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการนะครับลูกๆหลานๆของท่านนะครับที่กำลังจะเข้าป หนึ่ง อยากจะเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ เห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็ช่วยแชร์ออกไปนะครับว่าเรามีการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ให้กับน้องฮูดานะครับในช่องของเรานะครับแล้วก็มา แชร์ความรู้กันนะน้องดานะเรามาเรียนพร้อมกับน้องฮูดากันนะครับ
เปิด
เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่า
เปิด
ด้านในนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับน้องฮูดาเปิดดู นี่นะครับคืนนี้นี่เราจะเป็นเพียงแค่การรีวิวก่อนนะคืนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้นี่เราก็จะมาเริ่มกันใน บทที่หนึ่งนะครับเรื่องที่หนึ่งสาระที่หนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับของนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะครับก็เป็นการ คัดลายมือนะครับฝึก alphabet ก็คือพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับคืนนี้เนี่ยเราแค่นี้ก่อนดีกว่านะเราเป็นเพียงแค่การรีวิวหนังสือและก็ ผู้ปกครองท่านใดเห็นเลยนะครับว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับและก็มีความต้องการที่จะเรียนภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับน้องฮูดาและก็
หา
ช่องของพวกเรานะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะเผยแพร่วิชาความรู้ภาษาอังกฤษให้กับลูกๆหลานๆผู้ปกครองนะครับโอเคนะครับโอเคเอาฮูดาน้องฮูดาบอกเพื่อนๆหน่อยว่าแล้วเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันนะคะกับช่อง Huda-Haneef Family
อ่า ฮูดาฮานีแฟมิลี่กับการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งโอเคนะครับแล้วเจอกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้
ลาไป
ลาไปก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค
See you again.
โอเค บ๊ายบาย
Bye.